คำกลอนสอนอ่านเสียงสระ เป็นนิทานคำกลอนสอนอ่านเสียงสระช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางภาษา เป็นหนังสือสามัญประจำโรงเรียนประจำบ้านต้องอ่านต้องมี เป็นบิ๊กบุ๊กและป๊อปอัพตื่นตาตื่นใจทายเล่น อ่านให้เด็กฟังก็ได้ให้เด็กอ่านเองยิ่งดี อ่านได้ทุกวัยตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมศึกษาและผู้สนใจ อ่านได้ทุกวันไม่จำกัดจำนวน ไม่เป็นอันตรายต่อการเรียนรู้ อ่านหน้าชั้นเรียนก็ได้เพราะขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจน นั่งอ่านนอนอ่าน อ่านคนเดียวอ่านด้วยกัน วันนี้เราจะมามีตัวอย่างนิทานคำกลอนสอนสระอะไรดีเอ่ย สระอดีไหมอัฟนาน เรื่องอะไรล่ะ ติดเกาะทะเลาะกันใหญ่ วันหยุดเหมาะเหมาะเที่ยวเกาะดีกว่า เงาะเต็มตะกร้าขนมาใส่เรือ แมวเหมียวฉอเลาะปะเหลาะชนเสือ กระโดดเกาะเรือคาบเสือไปด้วย ลิงจ๋อหัวเราะเหาะโหนเก็บกล้วย ขอเที่ยวเกาะด้วย ขนกล้วยลงเรือ โอ้โหอัฟนานเธอนี่เก่งจริงๆเลย พี่ๆน้องๆ คะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีรูปที่สวยๆ มากมาย หากพี่ๆ น้องๆ ที่สนใจ มาค้นคว้าได้จากห้องสมุดนะคะ โอกาสหน้า เรายังมีนิทานอีกหลายเล่ม และอีกหลายสระอีกมากมาย มาให้พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังสำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญคุณครูมาพบกับนักเรียนเลยค่ะ
นี่มันชอบ ถ่าย
นักเรียนทำความเคารพ
ไอ้นั้นด้วยไงชอบถ่ายคนอื่นด้วยไงเพื่อนบางทีเพื่อนกำลังคุยกันอยู่ตัวเองตัดออกไว้ด้วยได้ ที่ที่ครูกำลัง